อย่าลืมดูเอ่อวอลเลย์บอลทีวี VNL นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พี่ทีมอ่ะถือกล้องอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
เออไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยค่ะ
เยี่ยมมาก ไม่มีคะ
โอ้นี่ไง เมื่อเมื่อกี้มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อ่าโอเค หนูมองไม่ค่อย
เดี๋ยวเขาน่าจะส่งให้ไหมเขาส่งให้เราได้ไหม
ใช่ หนูแต่หนูก็ต้องไอ้นี่เขาไงก็ต้องจะส่งยังไงใช่ต้องบอกเขา
ต้องบอกเขาต้องบอกให้พี่แชทบอกเขาไง เพราะรูปมันน่ารักมาก จริง
ไหนด้วยนะ
กล้ามชัดมากแม่ จริง กล้ามมันชัดอะ งงมากว่าแบบเออทุกคน
แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูแต่งเมื่อสองนาที
โอ้ย ทานข้าวเสร็จรีบแต่งหน้าเลย <laughs> พูดเสร็จแล้ว อ่ะฝากฝากไลฟ์หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะใช้กล้องถือกล้อง
โอเคได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งพัน ยาวแอ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สตูจำลองนะคะ ดูกล้ามพี่แนนเนอะโอ้ว้าว สวยมากนะ เราก็ให้ดูมือ สวยมาก คือเขาโชว์กล้ามไงเขาสวย